การอยู่ในหมู่เทพชั้นดุสิต ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้อนี้ข้าพระองค์ได้ฟังมาเฉพาะพระพักตร์พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้จำมาแต่ที่เฉพาะพระพักตร์พระผู้มีพระภาคเจ้าว่า อานนท์โพธิสัตว์มีสติรู้ตัวทั่วพร้อมบังเกิดขึ้นในหมู่เทพชั้นดุสิตดังนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้อที่พระโพธิสัตว์มีสติรู้ตัวทั่วพร้อม บังเกิดขึ้นในหมู่เทพชั้นดุสิตนี้ ข้าพระองค์ย่อมถือไว้ว่าเป็นของน่าอัศจรรย์ไม่เคยมีเกี่ยวกับพระผู้มีพระภาค ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้อนี้ข้าพระองค์ได้ฟังมาเฉพาะพระพักตร์พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้จำมาแต่ที่เฉพาะพระพักตร์พระผู้มีพระภาคเจ้าว่า อานนท์โพธิสัตว์มีสติรู้ตัวทั่วพร้อมดำรงอยู่ในหมู่เทพชั้นดุสิตดังนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้อที่พระโพธิสัตว์มีสติ รู้ตัวทั่วพร้อม ดำรงอยู่ในหมู่เทพชั้นดุสิตนี้ ข้าพระองค์ย่อมถือไว้ว่าเป็นของน่าอัศจรรย์ไม่เคยมีเกี่ยวกับพระผู้มีพระภาค ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้อนี้ข้าพระองค์ได้ฟังมาเฉพาะพระพักตร์พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้จำมาแต่ที่เฉพาะพระพักตร์พระผู้มีพระภาคเจ้าว่า อานนท์โพธิสัตว์มีสติรู้ตัวทั่วพร้อมดำรงอยู่ในหมู่เทพชั้นดุสิตจนกระทั่งตลอดกาลแห่งอายุดังนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้อที่พระโพธิสัตว์มีสติ รู้ตัวทั่วพร้อม ดำรงอยู่ในหมู่เทพชั้นดุสิต จนกระทั่งตลอดกาลแห่งอายุนี้ ข้าพระองค์ย่อมถือไว้ว่าเป็นของน่าอัศจรรย์ไม่เคยมีเกี่ยวกับพระผู้มีพระภาค